ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม tarulamok นะครับผม วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Seven Knights สอง นะ ก็เล่นมาได้จนได้เพชร สองพันแปดร้อย ละ ก็เลยพี่ลุงใจดีบอกว่าเปิดเถอะนะ งั้นเดี๋ยวผมจะมาลองเปิดกับเพื่อนๆกันดูว่าจะได้ตัวอะไร แล้วก็มาเลือกตัวอีกทีหนึ่งเนาะ มาเริ่มกันเลยนะครับ กับ สิบ ครั้งแรกนะ ไปเลยนะครับเฮ้ย สีไรก้อน สีไรก้อน เฮ้ย สีทอง เฮ้ย เดี๋ยว สีทองว่ะ แคลร์ ตัวแรกแคลร์ครับ ไป ตัวที่สองปึ๊บ มิสเวลเวต เฮ้ย สองแล้วเฮ้ย สีทอง วินดิโก้ วินดิโก้ทุกคน เอียน โอ้โห โอ้โห เคส ได้เป็นชิ้นวิญญาณนะ ไว้ตีบวก เคสอีก ชิ้นวิญญาณอีก ไป เคสอีก โอ้โห เป็นไง เกมนี้แน่นอนจริง แน่นอนไหมทุกคน ลูกกี้ โอเค ลูกกี้ ตัวขาวอยู่แล้วเนาะ เอายังไม่หมดเหรอ โอเค เลน ยังไม่หมดอีกเหรอ เฉิน เฉิน น้องเฉิน ได้วีดิโก้เฉยเลยอะนะ นี้เดี๋ยวเรากดต่อเลยนะ อีกสิบครั้ง ดูที่ว่าจะสีอะไร รอบนี้ ทองไม่ทอง ม่วง ฟ้า โอ้โห เกลือเลย ฟ้าเลย เกลือสุดๆเลย มันต้องทองอ่ะ จริงๆ มันถึงจะแบบ มันถึงจะมีอะไรอ่ะ ไม่งั้นก็ขาวกับเขียวอะเนาะ อือหือ เลน เลนอีกแล้วโอ้โหเลนนี่คือแบบตีบวกรัวๆไม่รู้เวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย เวลน่าจะสูงอยู่ เมลิสา ถ้าเวดิโก้เป็นแทงค์นี่ผมก็จะต้องเลือก damage ปะ ใช่ไหม นี่ผมต้องเลือกตัวอะไรทุกคน คนลองคอมเมนต์บอกนะว่าต้องเลือกตัวอะไร คือได้ตัวขาวอะเกมเนี้ย ตัวขาวประมาณ เยอะอยู่อะหลายเปอร์เซ็นต์อยู่ โอ้โหขาวล้วนเลยอะขาวล้วนเลยบอกเลย ข่าวล้วนนะทุกคน โอ้โหไม่มีเขียวไม่มีอะไรเลยเหรอข่าวล้วนเลยอะ เราได้เป็นเวดิโก้อะ คือแบบถ้าเป็นตัวอื่นจะไม่ร้องเลยนะ คือแบบ อือหือ เยอะจัดจัด นะครับ ก็ทุกคนแนะนำกันมาได้นะว่า เออคือผมเนี่ย ควรที่จะ เฮ้ย นี่คือ นี่คืออะไร ตัวเรียกอัศวินหนึ่งครั้ง ได้ก่อ มาลุ้นเหรอ ลุ้นหนึ่งครั้งเหรอ
Curious about your fate?
ไป แถมฟรีหนึ่งตัวสีอะไรก่อน ทองไหมทองไหมโอ้โห จบเลยจบ เคส จบเลยเคส จบ ได้วีดิโก้ครับ ได้วีดิโก้นะครับ ก็มาดูผลประกอบการกันนะครับก็ได้วีดิโก้เนาะ เลเวลสิบครับ สามารถที่จะ ก็เป็นพลังพิชิตลงทันนะแต่ไม่แน่ใจว่า เป็นบอสตัวไหนนะครับน่าจะเป็นบอสน้ำแข็ง ที่เขาบอกกันเนาะ น่าจะยังไม่มาในเร็วๆนี้นะครับ ก็เป็นตัวประเภทป้องกันนะก็น่าจะเก่งกว่าในส่วนของเอ่อ เคสอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเราลองเอาชุดเคสให้เขาใส่เนี่ยมันมันจะเป็นยังไงนะแต่ว่า skill ก็ up ไปแล้ว ระดับความชำนาญเลเวล อันนี้เราสามารถที่จะตีบวกเขาได้เพราะว่า เหมือนกับว่าเขามีเศษอยู่เนาะ เนี่ยข้ามขีดจำกัดเนี่ยเศษอยู่ แล้วก็ได้สูงสุดถึง ห้าสิบ เลยเนาะ ก็จะได้เปรียบกว่าตัวฟ้าที่ อ่า อันนี้ก็จะได้แค่เลเวล ในส่วนของ สามสิบ นะครับ แต่ว่าในส่วนของ เคสเนี่ยก็คือจะไป ห้าสิบละเนาะ ก็ใคร ที่ อยากดูคอนเทนต์ Seven Knights สอง กันต่อนะ คนที่ Subscribe กันอยู่แล้วแบบคิดถึง Seven Knights ในสมัยก่อนก็ อย่าลืมไลค์นะครับ ก็คอมเมนต์กันได้นะ ว่าอยากดูคอนเทนต์อะไรของ Seven Knights นะครับ ก็เดี๋ยวไปขอเวลาตัดตัดสินใจก่อนนะว่าจะจะเลือกตัวไหนดีเนาะในนี้ เพราะว่า คือถ้าได้เวดิโก้มาแล้วเนี่ย อาจจะเป็นคอเซ็ต นะ อาจจะเป็นคอเซ็ตที่ผมคิดไว้นะ อืม อาจจะเป็นคอเซ็ตนะครับ ก็วันนี้ผม tarulamok ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ Subscribe นะครับ สวัสดีครับ